โตดเลยนะ อู้ โอ้ อู้อ้วนอีกพี่น้องเอ้ยเบิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมในช่องม่วนอิหลีขี้เกือบแตก มื้อนี้ผมกับคือเก่าครับพาพี่ป้าน้องมา เลาะใส่กับดักกับดักวงเดือนคือเก่าครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้กะ นี่ครับเหยื่อเด็ดครับห้ามข้าวเปลือกเหลาขาวครับขาดบ่ได้ แล้วก็สิมีขี้ไตน้ำจักหน่อยนึงครับกะสิผสมกัน หม่องใดใหม่ๆกะสิใส่ขี้ไตหม่องใดเก่าๆกะสิใส่ห้ำแน่ครับมันกะส่วนหลายกะสิเข้าแต่ห้ำนะครับยามนี้มันเริ่มแรงแล้ว ไม้ไม้มันนี่กะสิเป็นคือไม้กะข้างทางกลางสาคือเก่าแหละครับตามห้วยตามสาตามหน้าไปจังซี่แหละกะสิเลาะไปเรื่อยๆแต่กะบ่รู้ว่าสิมีผลงานในพี่ๆนาๆได้ชมหลายบ่เด้อครับมื้อนี้หูแต่ว่ามีแท้หลายผลงานพุ่นแล้ว <laughs> ไปครับสิฟ้าเข้าไม้ครับลุยครับมื้อนี้ เอ้ยไปไปไป นี่ครับอันนี้ก็แดดก็เริ่มเศร้าฮ้อนแน่แล้วผมก็สิถ่ายให้พี่ๆนาๆได้ชมนะครับจากอันสองอัน นี่ครับไม้เป็นห้องน้ำหน่อยครับ หนูมันเต็มนี่เลยครับแต่มันใส่ยากแห้งมันสั้นครับพี่น้องแต่ไม่รู้สีใส่แบบใด แหวกเห็นหมดได้ก็ยัดลงเลยครับพี่น้อง มา ใส่เป็นอย่างนี้ครับ อืม เห็นสั้นๆก็ว่างไว้สั้นๆเลยครับพี่น้อง แดดก็ฮ้อนแห้งครับ นี่ว่างแบบนี้นะครับ ของแท้ของแท้ ว่างมันแบบนี้เลยเนี่ยมันว่างบ่ได้เดี๋ยวมันก็กินเองมันดอก แล้วก็นี่ครับห้าม อืมเอาใจหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวยืดมัดไป เชือกนี้อยากรุ่นก็ต้องมัดเงาๆครับเวลาถึงจังดึงใกล้ๆ อยู่บน แล้วมันถือตัวสามลงเห็นแล้ว
ไม่เอา
เมี่ยวเลย ครับไปเราก็อย่าลืมมัดไว้ด้วยครับเดี๋ยวสิหาย แต่พอหายคนก็หายแมว ครับ ไปครับเกิดว่าไปใส่อีกครับ ครับ อืม คือบัดมือโมหูไปเลยก่อนเห็นหมองมันนาง บนูกับเจ้าพ่อนเลยพี่น้อง ก็มีแค่นี้แหละบนูกับเจ้าพ่อน อืม นี่เอามันมินๆเลยพี่น้อง แห่งมินแห่งถือเร็ว มือเฮากับมินเร็ว นี่ขี้ไตแล้วก็ห้ามครับพี่น้องห้อยเลย นี่ แล้วก็มัดไว้ นี่ ปิดไว้ ง่ายทง นี่ครับนาทอเบิ้งกับดักเขาครับ เขาเล่นอีแชะแต่ผมอีทุบนี่อีแชะเจออีทุบ <laughs> ผมกับเจ้านี่เลยครับนาทอแท่นี้ เวลาถือเอ้ยง่ายทองตกลงมาเลยครับพี่น้อง อืมทำมือ อันตราย
เสือกเหลืองปะทะเสือกแดงเนาะ
อืมเสือกเหลืองปะทะเสือกแดง อันใดสิมานกว่ากันว่าบ่มานทั้งสอง เออเอามันมินมินเลยพี่น้อง แล้วก็ นี่ครับห้าม ปั๊บเออแล้วก็มัดไว้ ห้ามออกมาก่อน แม่นพามบางโพดได้เห็ดให้แต่นู้นตกน้ำ อืม นี่ครับ ง่ายท้อง เดี๋ยวผมกะสิขอโตไปใส่ก่อนนะครับมันกะสิค้ำแล้วครับเบิ้งตะเว้นตะเว้นกะสิตกแล้วครับ เดี๋ยวกะถามมารอลุ่นน้ำกันคืนนี้ครับสิมีแต่มีผลงานในพี่ๆนานาได้ชมบอแต่รอลุ่นน้ำกันคืนนี้ครับไปครับ
เวียนหูเวียนหูไปครับ
ครับอันนี้ก็พากันกินข้าวกินกาแฟกินหยังเสร็จแล้วนะครับ กะสิพากันไปย่ามกับดัก หมูผ่านจัดสารผ่านบางผ่าน ลัวผ่านแขไปก่อนแล้วครับฝ่าวแห้ง คนหมานเขาต้องตามหลังไปครับ <laughs> ผ่านบางพูนเขาว่า <laughs> ไปครับสิพาไปย่ามกับดักกันครับคุณนี่ไปครับหมานบ่ มีพันบ่วงเก็บบ่วงเขามาใส่ครับ บางโพน บ่วง แต่แต่มีจะผ่อนหรือว่าหนูยังอยู่นะ บางโพนไปทางคุณแล้ว วันนี้ก็ใส่ไปคนละอันกับพานอองครับ ใส่น้ำเก่า อู้ร้อนเอียนครับพี่น้องโอ้โหอยู่ หันไม่หนูกับที่นี่หนูใหญ่นะอยู่น้ำปลาน้ำ ยังเขาเลยว่าน้ำน้ำท่วมมือบ่
อืม
เอาไปเอาติดมือเหรอ
ขั้นอีกเลย
เออ ขันขัน เอาหายพี่น้องโอ้ง่ายทองโอ้นี่ครับพี่น้องด้านหูรูหุ่นตกลงมาครับพี่น้อง เออโอ้โห โอ้ง่ายท้องเฮหนูบ่มีหาง โอ้ กูกำลังถือพี่น้องเอานอน เอ้ยง่ายท้องเต็มแรงแข่งหมันครับเออบ่มีหางโอ้บ่มีหางด้วยเนาะ
นำหางไว้ เออไม่หาง
ง่ายท้องพี่น้องเต็มแรงแข่งหมันมาแล้วครับเออนี่นี่นี่อาโตดอาโตด เออไปครับใส่ไปขึ้นครับ ผ่านอองลงใส่น้ำหอมหน่อยเด้อครับผ่านอองถือตัวใหญ่แห้งผ่านอองว่า เออตัวนี้ผ่านอองใส่ข้างใต้เด้อครับผมผมลงบ่ได้ ผมผมต้องเถ่าผาใบมันลงยากก็เลยผ่านบองใส่บูทผ่านอองก็เลยลงไปใส่คนเดียวเลย โตดเลยนะอู้ โอ้ อู้อ้วนอีกพี่น้องเอ้ยเบิ้ง อือใหญ่ครับผ่านอองโยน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 ขึ้นมา โอ้พี่น้องสิบเป็นโลเองนี่ อู้ ไอ้บางโพนถือมึง
ใส่โล
โอ้หมานครับพี่น้องก็ใส่โลอีกแล้วให้ยกดี
ไปหนึ่งครับจัด
เออใส่โลครับพี่น้องพันองจังให้เออ ง่ายทงอู้
ไม่พอมีแห้ง
โอ้ มันก็ใหญ่เกิน พอมีแห้งลงน้ำอยู่พันองวะ ของผมก็อยู่ข้างหน้าครับอู้ อู้ใหญ่แห้ง โอ้พอแต่มัน ขาดบ่วงขาดนั่งเขาหมดเลยมันใหญ่เกินแล้วมันหลอดมาได้ โอ้บ่ถือครับของผม หลอนเอียน แล้วก็อีกอันหนึ่งหนาทอครับของผมอันสุดท้ายหนาทอตัวที่ผมถ่ายให้เบิ่งเลยครับ อู้ง่ายทุ่ง อู้นั่นครับนั่นครับหนาทอ คือคือคือ เวิร์กเวิร์ก เออ เออ อันนี้ขนาดมีกับเขาด้วยครับแต่กับเขามันบ่กินมันกินของผมง่ายทุ่งเห็นบ่พี่น้อง เออว่าแต่ตัวหน่อยใหญ่อยู่เอง เออ บางโพนถือเบิ่ง ลงมาพี่ ลงมายังตีลังกาเลยนี่ครับพี่น้อง
นี่
มาแล้วมาแล้ว
ง่ายท้อง
เออง่ายทุ่งหมานคือกันคนละเต็มกับบ้านอองห้องหน่อยนี่ เออเออนี่ครับหมานครับพี่น้องง่ายทุ่งเออหมานหมานหมาน เดี๋ยวใส่ไปขึ้นครับ อันนี้ก็สาขาทางอันสุดท้ายแล้วนะครับบ่หมานเลยมื้อนี้ ซ้ำกับมองเต้าแน่มันก็เลยบ่ค่อยหมานครับมันบ่มีหมองไปดอก อันสุดท้าย อย่าว่าได้คนละแต้มกับผ่านอองเด้อว่ะ เอ้าหาย อู้เสือตึง เฮ้ยพูนพูนมันยังวะ เฮ้ยบ่ตาย
ถือห้าง
ว่าโตดไงพี่น้องอ่ะโตดไงเดี๋ยวให้พันองค์เอาให้ครับ มามา
ห้าง
เออโอ้ถึงขาถึงขาอ่ะโตดไงพี่น้อง อ่ะโตดไงโอ้บ่ตายอันสุดท้ายพอดี นี่ขาดึงหางเลยขั่วหางมันหน่อยก่อน เออนอนครับเบิ้งครับนอน อ่ะโตดไงบ่ตายครับพี่น้องเออ เออฟังเสียง เออ บางพูดก็ยังมาหลุดนะบางพูดนี่
ไอ้เบิ้งน้ำเลยนะ ไงบ่ อันนี้
เออ หมานันสุดท้ายพอดีนะหมูผม ว่าแต่ที่ผมมีเพิ่มอีกนี่ พานอองก็ได้อีกสองโต้หน่อยอยู่ครับแต่กับบ่ได้ทาย คนก็ลักไปนํของพานอองก็ถือลักไปสองอันของผมก็ถือลักไปอันหนึ่งครับ เอออัดเอา พี่น้อง ตายไหม เออพี่น้องอัดตายพอดีว่าแต่ถือบ่ถือเออมื้อนี้หมานครับหมานตัวใหญ่ๆสองสามตัวอยู่มื้อนี้ ว้าโตด ง่ายทุ่ง เดี๋ยวผมก็สิใส่ไว้เดี๋ยวก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับไปครับหมานครับปือง่ายทุ่ง ถึงนะ
บ่เอาไปเมื่อดิ
นี่ครับอันนี้ผลงานรอบกลางคืนครับ ของผมกับพานอองกะพานอองกะได พานอองกะไดมา สามของผมกะไดสาม ของพานจอดสารได้ห้าของพานลัวได้สองครับ พานบางพูดดิ
มาพูดในต้น
หลอดเอียนครับ
ได้เอียนดิ เขาคนกินนักเลย
มื้อนี้บอกไฟมานปะไดครับแต่กับมีแต่อาโตดเลยครับมื้อนี้ แล้วก็ถือลักไปของผมก็ถือลักไปอันหนึ่งของพานอองก็ถือลักไปสองครับเสียดายแห้งเนี่ยลักเอาตอนหน้าต่อตากับสิเว้าเขาเขาก็บ่อยากเว้าเขาเขาก็ถือปืน <laughs> บ่อยากเว้า
ได้แต่คนอยู่แล้วเตะคนยาวเลยสุด
เออ เสียดายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ รอบกลางคืนก็มีผลงานในพี่ๆนานาได้ชมอยู่นะครับนี่มาเตสีดอนเอียนครับมาก็ทำของเก่าแน่มันก็บ่ค่อยถือครับมื้อคืนก็ได้ไปหลาย วันนี้ก็สิพาหมู่เฮ็ด เดี๋ยวก็สิพากันเฮ็ดหนูก่อนนะครับที่นี่พากันถอนผลน้ำทองใส่น้ำแข็งไว้คือเก่าครับไปครับถอนผลก่อนครับ ไปครับ อันนี้ก็พากันกินกาแฟเสร็จแล้วครับก็สิพากันไปกูกับดักนะครับที่นี่สิพาไปหลุดน้ำกันหลอบเสาที่มีแต่มีผลงานในพี่ๆนานาได้ชมบอด้วยครับ ไปครับพาไปกูกับดักกันครับ ตอนเรียน ของบ้านน้อง เอ้าหายโอ้ ง่ายทองอู้เอาแล้วเมื่อคืนกระทึกน้ำเต้ากระทึกโอ้โหปีนทองลางงาง นี่เมื่อคืน ทึกน้ำเต้ากระทึกโอ้หมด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  นี่ครับแต้มแรกแกงหมานรอบเศร้าครับง่ายทองอื้อ หมด ไปครับเดี๋ยวพาไปกุยครับเออเออ เหมือนมันคุ้นมากไหมจริง เบิ่งอ่ะ
บ่ได้ใส่พัน
ใช่มัน บ่ถือครับ โอ้ หลอดเรียน เอา ดึงครับพี่น้อง อยู่บ่ คือดึงเข้าไปพุ่น โอ้ โอ้ยู โบยู ใช่ได้ อืม แบบกูอีก เบิ่งอ่ะมันเหมือนมันก็อยู่อยู่เลย มันมันยังเรียนอยู่
รู้ทางงามปะนี่เว้ย
ลูกเกดเนี่ยคือป้ามอเตอร์เวย์ โอ้ง่ายทง
เรืออีหลี
งามๆครับพี่น้องงามๆเอ้ยตีหมานหมานหมาน ท้องแต้มแล้วท้องแต้มแล้วสำหรับเช้านี้เออ ว่าแต่สีบทถือกี่เนี่ย ง่ายทงกลางโตเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ใส่สวย นี่ครับง่ายทง นี่ก็ที่พายามน้ำพองหน่อยครับที่พากันใส่ไหวเลย เมื่อคืนพานอองก็ถือกอาโตดใหญ่หมุงนี้ พานอองก็ลงใส่น้ำหนามนะครับนี่ถือว่า ถือว่าบางพ้น อ้าก็ว่าหนูหลายอยู่นะเนาะพานออง กัดมุนเหมือนเลยเลยครับนี่ แต่มันก็บ่ถือ ว่ามีตัวใหญ่ตัวเดียวเท่านั้นบ่มื้อนี้ นี่อันนี้ของผมก็บ่ถือ เป็นแต่ถือจดพันอองว่าเขาว่าหูมันอยู่ข้างใต้ เขา ใส่บ่วงแล้วเขาบ่กู้ครับพี่น้อง แล้วมันถือมันใต้มัน มันก็มีมือหมานแน่บ่หมานแน่นะครับพี่น้อง เนาะป้าน้อง มื้อนี้อ่าบ่หมานเลย <laughs> แต่ถือมีแต่ต้นใหญ่ๆ อืมหน้าทอกับเรือถือบ่ป้าเนาะมังโพด บางโพดถือทองขาว อืม พูดป้าตอง ถือว่า เออ หลอนเอียนครับ ไปครับ
เดี๋ยวเอามาใส่ห้ำแล้วนะ
อะไร
อืม
เดี๋ยวมันกินมันเป็นนะ
โอ้หมอแบตกระนักหัว ลืมเอาออก นี่ครับอันนี้ผลงานรอบตอนเสาร์ด้วยครับนี่บ่หมานเลยครับมื้อนี้รอบตอนเสาร์ก็ได้คนละแต้มกับป้าน้องครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งหมาเอาไปกินก่อนไปประทันครับเลือดเต็มเลยครับบ่ได้ทายให้เบิ่งกะภาพมันรุนแรงเกิน ตอนเช้ากับพานจัดสารกระไดอาโอกไงตัวหนึ่งครับ ผม ก็บอกค่อยมานปานใดมื้อนี้มาซ้ำหมองเดิมนํ บ่คือเลย เวลามือใดมาซ้ำมันกะหนูก็บ่ค่อยเข้าครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนำเนยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าผม